สำหรับชาวกองที่หนึ่งนะคะ ที่เลือกภูเขา นะคะ ยอดภูเขาเลยนะคะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในพื้นฐานชีวิตของคุณ มีการปรับปรุงใหม่นะคะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วดีไหมนะคะ มีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มีการเรียนรู้ให้ชีวิตมั่นคงขึ้น นะคะ ให้มันดีขึ้น ความมั่นคง ซึ่งค่อนข้างออกมา ดีนะคะ แต่เออในเน้นพูดถึงรากนะ รากแข็งแรง คือคุณเรียนรู้คุณทำได้ดี เสร็จมาดูต่อว่าในส่วนของ เอ่อความมั่นคงนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ก็ ถือว่า ถ้าคุณทำกิจการทำงานคุณก็ได้เปลี่ยนสาขา ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณจะได้เพิ่มสาขา คุณจะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คุณจะแตกยอดเติบโตออกไป คุณจะพัฒนาก้าวหน้า คุณทำได้ดี คุณจะเป็น The show must go on คือคุณทำของคุณได้ดีน่ะ ถึงมันจะมีอะไรบ้างบุกบ่า บุกป่าฝ่าดง แต่คุณทำมันได้ดีมากนะคะ คุณ คุณรู้ปัญหา ก่อนที่ปัญหาจะเกิดด้วยซ้ำ คุณเตรียมการแก้ไขมันไว้หมดแล้ว มันน่าจะ การเติบโตครั้งนี้ของคุณมันน่าจะเกิดจากอุปสรรค อะไรที่เข้ามา ทำให้ชีวิตของคุณไม่มั่นคง แล้วคุณก็ ไปตามหาความลัคกี้เกม อาจจะเป็นการเดินทางไกลได้ ความโชคดี นี้ต้องเกิดจากการเดินทางได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เข้ามาดู เขาบอกว่าจริงๆให้พูดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม แต่จริงๆต้องบอกว่า มันเป็นการทำ ด้วยความรัก ทำด้วยความปรารถนาที่คุณอยากไปตามหัวใจ คุณมีความมุ่งมั่น คุณเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง คุณรักตัวเองมากมายมหาศาลทีเดียว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือความสวยสดงดงามของชีวิต ซึ่งออกมาค่อนข้างดี แต่ให้ระวังนะคะ ว่าในจังหวะที่ทุกอย่างมันเป็นไปด้วยดีแล้วนะคะ ผลลัพธ์มันจะดี ถ้าคุณดูแลมันอย่างดีไม่ประมาท ห้ามประมาทนะคะ จริงๆแล้วผลลัพธ์มันอาจจะออกมาดี ถ้าคุณดูแลใส่ใจมันอย่างดีนะคะ ไม่ประมาท ให้ระวังบางคนบุคคลที่ใกล้ชิดที่เข้ามาอาจจะนะคะ อาจจะปั่นป่วน แต่บอกเลยว่าคุณใส่ใจมันดีมาก นับจากที่คุณฟังเราพูด คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจมันค่ะ ฉะนั้น เมื่อคุณใส่ใจมันดีมาก อะไรก็ทำคุณไม่ได้นะคะ คุณปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามหน้างานได้ดีเสมอสำหรับชาวกองที่สองปีนี้เนาะนะคะ มันมืดแปดด้านน่ะ มัน มันต้อง ต้องพยายามที่จะเติบโต ต้องพยายามสู้กับตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่ ความหวังเราค่อนข้างใหญ่นะคะ ค่อนข้างไกล ต้องการพัฒนาปรับปรุงสิ่งนี้เพื่อให้ไกล แต่จริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าให้ระวังค่ะ ถ้ามันเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ใต้โต๊ะ ทิปหายนะคะ ให้ระวังศัตรูก็ได้คนที่จะมาปั่นป่วนให้ทุกอย่างไม่ประสบความสำเร็จ จงเดินทางที่ถูกต้อง ถ้าคุณกินสิ่งนี้ในทางที่ไม่ถูกต้องหรืออะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้น เดินทางลัดนะคะ เช่นขอตัดคิวลัดคิวอะไรก็ตาม ภายใน ยี่สิบสอง เดือนผลมันจะออกมาไม่ดีนะคะ มันหรือว่าถ้าคุณไปต้องการทำเรื่องย้ายหรือก็ตาม สุดท้ายแล้วคุณหวังหวังมันใหญ่โตไป คุณอยากเติบโตเร็วไป คุณก้าวลัดใครไป ให้คุณระวัง ระวังว่าคุณก็จะไม่ได้อยู่ตรงนั้นได้อย่างมีความสุขเท่าไหร่นัก เขาบอกว่าให้ค่อยๆไป ค่อยๆไป ชาวกองที่สอง ไม่มีอะไรมาก ความสำเร็จของคุณคือ คิดใหญ่ได้ แต่อย่าทำอะไรที่มัน มันไม่ใช่ทางที่ควรทำ ให้ไปแบบค่อยๆไปและปลอดภัย กองที่สามนะคะ อืม ต้องบอกว่า คุณให้ความสำคัญกับความมั่นคงมากๆ มากๆนะคะ มากๆเลย ปีนี้เป็นปีที่คุณต้องมั่นคงอย่างเดียว คุณไม่สนใจว่ารากแก้วที่คุณไปยืนอยู่นั้น หรือสิ่งที่คุณทำนั้น มันจะอยู่ได้นานหรืออะไรอย่างนี้ แต่หมายถึงว่าคุณขอตรงนี้หาความมั่นคงให้กับคุณก่อนนะคะ คุณจะมีบันไดก้าวต่อไป และแน่นอนว่าคุณจะได้ได้ความมั่นคง ได้แน่นอน มันจะออกมาในรูปแบบของสิ่งดีๆที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณ ค่อนข้างที่จะเข้ามารวดเร็วนะคะ เดือนเมษา เดือนพฤษภามิถุนาก็เข้ามาแล้ว อืม ไพ่ของกิ่งก้านการเติบโตในต่างประเทศ คล้ายๆกับกองที่สอง มันมีการเดินทางเพื่อเติบโตที่มั่นคง มั่นคงอีกแล้ว มันต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลง ปรับปรุงชีวิตตัดเพื่อเติบโต เพราะว่าที่เป็นอยู่กิ่งกิ่งมันเน่า ทางเดินมันไปไม่ได้แล้ว มันต้องเปลี่ยนแปลง ทีนี้ มันจะมีทางเลือกมากมาย ให้เลือก ให้เลือกทางเลือกที่คุณคิดว่าคุณรู้สึก สัมผัสได้ว่ามันใช่ที่สุด ถ้าพูดในแง่ของศาสนาไม่ว่าศาสนาไหนก็คือคุณอาจจะมีคนนำทาง มีก๊อดมีอะไรที่กำลังช่วยเหลือคุณ เพื่อที่จะดึงคุณไปสู่จุดนั้น คุณไม่ได้โดดเดี่ยวแน่นอน คุณมีคนมาช่วยอีก อืม คุณมีคนที่มาให้อาหารคุณระหว่างทาง คือกองนี้เป็นกองของ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้ชายคนนี้หน่อยได้ไหมคะ กองนี้เป็นกองพลังงานของการ support ที่สูงมาก คือการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่มีอะไรน่ากลัว คุณเห็นผู้ชายขี่ม้าไหม คุณเห็นเลขเก้าไหม เลขเก้าเป็นพลังงานของการเติมพลัง support การพลังงานของทางไกลต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา และทางออกนั้นคือต่างชาติก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือมันออกมาประมาณนี้นะ หรือการเดินทางนี้ไปเพื่อเจอการทำที่เกี่ยวกับนวัตกรรมสิ่งแปลกใหม่ หรือค้นหาทางเลือกใหม่ๆ การเดินทางไกลเพื่อศึกษาหาความรู้ก็ได้นะคะ ให้คุณใช้ชีวิตแบบที่ตัวคุณเป็น ปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เพราะคุณการเรียนรู้ครั้งนี้นะคะ คุณจะเริ่มต้นใหม่นะคะ การเรียนรู้ครั้งนี้คุณจะเริ่มต้นใหม่ แน่นอนมันมีพลังงานของดาวเสาร์ ซึ่งการไปบุกเบิกการเริ่มต้น แรกๆมันจะตัวเล็กก่อน แต่สักพักมันจะตัวใหญ่ขึ้นแน่นอน สำหรับกองที่สามฝากไว้นะคะ ทุกอย่างดูเหมือนจะแฮปปี้ทั้งเรื่องของความรักก็มาด้วยนะ มีคนรักต่างเพศเข้ามาด้วยนะในกองนี้ค่ะ ถ้าเป็นกองนี้แล้วมีแฟนอยู่ คิดว่าปีนี้แต่งนะ ปีนี้จะเจอคู่แท้แบบ หรือมันไม่มีอุปสรรคอะไรเลย มันดีลเลย มันจบเลยอะ ถ้ามาถึงความประสบความสำเร็จใช่ไหม คุณมีอะไรมาเติมเต็มในชีวิตอะ ทั้งโคตรมั่นคง โคตรดีงาม คือแบบ คุณแทบไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ด้วยตัวเองอะ คุณมีพรมแดงมาปูให้แล้ว ทุกอย่างมัน มันโดน มันโดนวางไว้หมดแล้วค่ะ แต่อะไรที่มันสวยงามก็ให้ระวังที่จะมีศัตรูเข้ามาบ้าง แต่ด้วยความที่ไม่ได้ยอมคนนะคะ มันก็จะปราบศัตรูให้หายไป ศัตรูจะเป็น ชู้เป็นคนป่วนเป็นอะไรก็ตามนะคะ ค่อนข้างดีนะคะ ถึงถ้าเงียบๆนะคะ เงียบๆจะหยิบชิ้นปลามันคืนจะมีความสุขมาก แต่ในโลกกว้างใหญ่ใบนี้นะคะ อย่าลืมว่าต้องใช้ความพยายามเสมอ ไม่มีอะไรได้มาง่าย แต่ถ้าถามว่าโชคดีไหม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Lucky Love ถ้าเอาเป็นอินเกมก็ได้ค่ะ อุปสรรคปัญหาก็แทบจะไม่เจอ กองนี้ไม่มีอะไรจะพูด ถือว่าดี